นี่คือรายการของสิ่งที่เชื่อว่าเราลืมไปแล้ว หรือที่สำคัญกว่านั้นคือรายการของที่ต้องจำ หนึ่ง เราลืมที่อยู่ของเราในโลกธรรมชาติ ในช่วง สองสามร้อย ปีที่ผ่านมา เราได้แยกตัวออกจากธรรมชาติ เราได้เอารัดเอาเปรียบ ทำลายล้าง บริโภค และพยายามที่จะควบคุมธรรมชาติ เพื่อเอาใจความโลภของเรา ซึ่งขับเคลื่อนด้วยความบ้าคลั่งที่หมกมุ่นอยู่กับตัวเอง เราพยายามที่จะห่างไกลตัวเองจากวงกลมธรรมชาติของชีวิต เราลืมวิธีการฟังและเข้าใจจังหวะและวัฏจักรตามธรรมชาติของโลก เครื่องหมายและภาษาของมัน เราลืมที่จะปฏิบัติตามเส้นทางของธรรมชาติ และใช้ชีวิตอย่างสมดุลกับมัน สอง เราลืมการเชื่อมต่อกับชีวิตและจักรวาล โดยการแยกตัวเราออกจากธรรมชาติ เราลืมไปว่าเรามีความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับธรรมชาติ และกับวัฏจักรของจักรวาล ชนเผ่าบางเผ่าที่อยู่รอบนอกของอารยธรรม และยังคงปฏิบัติตามแนวทางของบรรพบุรุษ ได้รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ด้วยความเคารพ และความเคารพในทางกลับกัน เราได้ปลูกฝังความรู้สึกของการแยกออกจากกัน ซึ่งทำให้เราไม่สมดุลและไม่สบายใจ เราลืมไปว่าสติสัมปชัญญะทั้งหมดเชื่อมโยงถึงกัน และหลอมรวมเป็นการเต้นรำที่ละเอียดอ่อนและสวยงามได้อย่างไร สาม เราลืมภูมิปัญญาโบราณของเรา เราลืมภูมิปัญญาบรรพบุรุษของเราในการแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ โดยการหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองของจิตใจ เราลืมปัญญาผ่านการเปิดใจของเรา เราลืมเรื่องราวโบราณและภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่สืบทอดมาจากผู้หยั่งรู้และปราชญ์ในสมัยโบราณที่อาศัยอยู่อย่างกลมกลืนกับจักรวาล สี่ เราลืมเส้นทางและความฝันของเรา โดยการขยับออกจากเส้นทางภายในของเรา เราลืมที่จะฝันถึงความฝันของชีวิต ที่สำคัญกว่านั้นคือเราลืมที่จะตื่นขึ้นในความฝันนั้นและมองธรรมชาติที่แท้จริงของเราในฐานะผู้ร่วมสร้างชีวิต ในฐานะผู้ฝัน เราลืมไปว่าเรามีพลังในการสานความฝันและใช้พลังแห่งความตั้งใจของเราในการกำกับความฝันเหล่านั้นให้ประจักษ์ ห้า เราลืมจุดประสงค์ของเรา ด้วยเสียงพูดคุย เสียงรบกวน และความคิดฟุ้งซ่านมากเกินไป ในความเป็นจริงที่หนาแน่นนี้ ทำให้เราลืมสิ่งที่เรามาที่นี่เพื่อทำ เราลืมจุดประสงค์ของเรา เราติดอยู่ในภวังค์ของความเป็นจริงโดยสมัครใจที่ประดิษฐ์ขึ้น เรามองไม่เห็นความถูกต้อง ประกายไฟภายในที่ขับเคลื่อนเราไปสู่ความสุขและการตระหนักรู้ในตนเอง เราลืมไปว่าเราอยู่ที่นี่เพื่อให้ตระหนักว่าเป็นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณที่รวมตัวในรูปแบบทางกายภาพและฝังอยู่ในจักรวาลที่น่าพอใจ หก เราลืมไปว่าทุกสิ่งคือความรัก นี่อาจเป็นความลึกลับที่ลึกที่สุดของทุกสิ่งที่มีเพียงผู้ทำนายบางคนเท่านั้นที่เข้าใจมันว่า เป็นความจริงที่โอบกอดไว้ทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ความจริงนั้นซ่อนอยู่ในส่วนลึกของเรา เรารู้มันเป็นบางจุด แต่ขาดการติดต่อกับมัน เราลืมไปว่าท้ายที่สุดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงาน และจิตสำนึก และความรักนั้นเป็นโครงสร้างพื้นฐานของการดำรงอยู่ ซึ่งไหลผ่านพลังงานและจิตสำนึกทั้งหมด เจ็ด เราลืมให้อภัย โดยการถูกทำให้เชื่อว่าเราถูกแยกออกจากผู้อื่น และจากทุกสิ่งทุกอย่าง เราลืมที่จะให้อภัย ในความหมายที่ลึกที่สุด การให้อภัยคือการเตือนตัวเองว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับทุกคนและทุกอย่าง และไม่มีเหยื่อหรือผู้กระทำความผิด เราทุกคนอยู่ด้วยกันในเว็บแบบไดนามิกที่เราเรียกว่าชีวิต แปด เราลืมที่จะเป็นอิสระ เตือนตัวเองทุกวัน คุณถูกสร้างมาเพื่อเป็นอิสระ เราเกิดและเติบโตในความจริง ที่ซึ่งอิสระเป็นเพียงแนวคิด เราถูกผูกมัดไว้กับโซ่ตรวนแห่งความกลัว ความเข้าใจผิด อุดมการณ์จอมปลอม รางวัลด้านวัตถุ และเรียกค่าไถ่ตามกฎและกฎหมายที่วางไว้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของคนเพียงไม่กี่คน เราถูกสร้างมาเพื่อลืมว่าเราเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงอย่างอิสระ เรามีอิสระที่จะเป็นตัวของตัวเอง โดยไม่ต้องกลัวหรือรู้สึกผิด เก้า เราลืมพลังงานที่แท้จริงของเรา เราลืมพลังที่แท้จริงของเรา การอยู่ในความกลัวทำให้เราลืมว่าเรามีพลังมากแค่ไหน เราลืมพลังอันยิ่งใหญ่ของเจตจำนง และความตั้งใจที่จะเปลี่ยนความจริงของเรา เราถูกสะกดให้เดินละเมอ และปฏิบัติตามสัญญาณที่พร้อมทำเช่นหุ่นยนต์ สิบ เราลืมบทเรียนจากประวัติศาสตร์ หากมีบางสิ่งที่ประวัติศาสตร์สอนเราว่า เรากำลังลืมบทเรียนได้เร็วแค่ไหน ครั้งแล้วครั้งเล่าที่เราทำผิดซ้ำๆซากๆ ติดอยู่ในรูปแบบเดิมๆของความโลภและการทำลายตนเอง เราไม่สามารถตำหนิแต่ละคนสำหรับความผิดพลาดที่ทำโดยมนุษย์ในอดีต แต่เรามีหน้าที่รับผิดชอบในฐานะปัจเจกบุคคล เพื่อเตือนตนเองถึงความผิดพลาดในอดีต และส่งต่อไปยังจิตใจส่วนรวม สิบเอ็ด เราลืมที่จะเรียบง่าย ชีวิตมนุษย์มีความซับซ้อนและซับซ้อนมากขึ้น เราถูกล่อลวงโดยความแวววาวของสิ่งที่มากกว่า ไม่ใช่ด้วยพลังที่น้อยกว่า เราลืมที่จะเรียบง่ายและความหมายของความเรียบง่าย ชีวิตเรียบง่ายจริงๆ ความเรียบง่ายหมายถึงการละทิ้งซึ่งสิ่งที่ไม่จำเป็น และความคิดที่ทำให้มุมมองต่อจุดประสงค์ในชีวิตของเรา และความจริงอื่นๆที่เราลืมไปจนยุ่งเหยิง สิบสอง เราลืมที่จะวางใจ เชื่อ และสงสัย เราสูญเสียเสน่ห์ของเรากับโลก เราลืมที่จะสงสัยในปาฏิหาริย์ของชีวิต เราไม่เกรงกลัวต่อความยิ่งใหญ่ของมันอีกต่อไป ความสงสัยและความเห็นถากถางดูถูกของโลก ทำให้เราสูญเสียความไว้วางใจในตนเองและความมหัศจรรย์ของจักรวาล เราลืมวิธีที่จะเชื่อ นี่อาจเป็นโศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันทำให้จิตวิญญาณของเราอ่อนแอลง และทำให้จิตวิญญาณของเรายากจนลง ก็จบแล้วนะคะ สิบสอง ความลับที่ใหญ่ สิบสอง ประการ ในชีวิตของมนุษย์ที่ถูกหลงลืมไป ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ